สำหรับแบบฝึกหัด 6.8 นี่นะครับ มันจะมีอยู่ 6 ข้อนะครับ ให้ลองทำกัน เดี๋ยว ดูวิธีการทำเลยครับ สำหรับการสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยที่ เราใช้ด้าน2ด้านและก็มุม1มุมนะครับ <coughs> ข้อแรกครับ สามเหลี่ยมทรง มีด้านทรยาว 5.5 เซนติเมตร มุมทรง ขนาด 145 องศา และด้านรองอนะครับ ยาว 6 เซนติเมตร โอเค เราทำไปทีละขั้นนะ ด้านทรก่อน ยาวเท่าไหร่นะ ด้านทรยาว 5.5 เซนติเมตร โอเค นะ โอเค ทร อันนี้ 5.5 เซนติเมตร แล้วก็ ต่อด้วยขนาดของมุมทรงอครับ เป็น 145 องศา ก็ที่มุมรอนะครับ เราลองทาบสร้างจากมุมรอนะครับ145 องศา ตรงนี้ จุดตั้งไว้ก่อน แล้วเราก็ลากเส้น ให้มันได้ยาวเท่าไหร่ครับ รองอยาว 6 เซนติเมตร ก็ ลากให้ได้ 6 เซนติเมตรครับ ให้ผ่านจุดที่ร่างไว้นะครับ เคลื่อนไปนิดนึง ช่างมันเถอะ โอเค ประมาณนี้ เอาเป็นว่ามุมด้านเนี้ย 6 เซนติเมตร อันนี้จุดงอนะครับ ที่เหลือก็แค่ ลากเส้นทองอครับ อันนี้คือ 145 องศานะครับ โอเค แล้วเขาให้บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม แน่นอนครับ มาแบบขนาดนี้แล้ว มันก็เป็น สามเหลี่ยมทรงอครับ มันก็เป็น สามเหลี่ยมมุมป้าน และ ถ้าพูดไปลองวัดดูนะครับ จะรู้ว่าด้านนี้ ยังไงมันไม่ใช่ 5.5 กับ 6 แน่นอน เท่าไหร่ 11 เนาะ ด้านนี้มัน 11 เซนติเมตรเลย ทรงอมันก็เป็น สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า โอเค เอาเป็นว่า ข้อหนึ่งก็เสร็จไป โอเค ถัดมานะครับข้อ2ครับ อันนี้เขาให้สร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากยาว 3.8 เซนติเมตรและ 5.2 เซนติเมตรเรารู้อยู่แล้วว่า ด้านประกอบมุมฉากมันยาว 3.8 กับ 5.2 ใช่ไหมครับ เราสร้างมาเลย อันแรกอะไรครับ โอเค อันนี้ครับ ลากไปเลยครับ 3.8 เซนติเมตรครับ โอเค พร้อมกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อทีหลังหลังจากสร้างเสร็จ 3.8 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ให้ตั้งฉาก ที่จริงใช้ไม้โปรเจคเตอร์ใช้ไม้ครึ่งวงกลมวัดอะชัวร์แต่อันเนี้ยใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยววิธีใช้ไม้สามเหลี่ยมนะ ทาบให้ตรงนะครับแล้วก็ ลากลงมา เดี๋ยววัดความยาวอีกทีครับ วัดมาเลย 5.2 ตรงนี้ครับ 5.2 เซนติเมตร แล้วเราก็แค่ แล้วเราก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากมาแล้วครับเนี่ย ตั้งนี้เลย ตั้งรูปสามเหลี่ยมแล้วกันA B C แล้วกัน แบบนี้ โอเค ต่อมานะครับ มาดูข้อ3กันครับ สามเหลี่ยม TOY มี OY เป็นฐานยาว 6.5 เซนติเมตร มุม TOY ครับเป็นมุมที่ฐาน มีขนาด 132 องศาและด้าน TO ครับสั้นกว่า ฐานอยู่ 2.5 เซนติเมตร พร้อมเขียนเส้นตรงแสดงส่วนสูงด้วย ดูนะ เขาบอกว่า TOY ใช่ไหม ด้าน OY ยาว ด้าน OY ยาวเท่าไหร่นะ 6.5 เซนติเมตร มาดู 6.5 นะ นี่ครับด้าน OY ครับ ยาว 6.5 เซนติเมตร มุม TOY เป็นมุมที่ฐานมีขนาดเขากำหนดแล้วว่า มุม TOY ให้เป็นมุมที่ฐาน มีขนาด132องศาและด้าน TO ครับยาวสั้นกว่าฐานอยู่ 2.5 เซนติเมตร เอาจริง เราอาจจะ ให้ด้าน TO เป็นฐานก็ได้แต่ประเด็นคือ ตอนนี้เขาบอกแล้วว่าด้าน TO สั้นกว่าฐานนั่นหมายความว่า ตอนนี้มันถูกระบุแล้วว่าO ด้าน OY เป็นฐานตั้งไว้เลย ถ้ามันสั้นกว่าโย 2.5 เซนติเมตรใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าอีกด้านหนึ่งมันควรจะ ยาวเท่าไหร่ครับ4เซนติเมตรอ่ะ132เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้เนาะ อ่ะ วาดไปเลย4เซนติเมตร อ้าวถ้าเกิดบอกไม่ถึงทำไง ก็ขยับนิดนึงก็ได้ หรือพลิกไม้บรรทัดก็ได้ แต่อันนี้คืออ่ะ4เซนติเมตรผมเริ่มจาก6มันก็จะถอยไป4ก็ ผมขีดมาแค่ถึงนี้ตรงนี้พอ อันนี้ไปลองวัดดูนะครับมันได้4เซนติเมตรลองดู แต่ถ้าไม่ชัวร์จริงๆก็ลากไปจนถึงจุดนั้นเลยก็ได้ครับแล้วก็ค่อยมาวัดใหม่อีกทีหนึ่งแล้วค่อยลงจุด ซึ่งมันจะได้จุดนี้ครับจุด T ตรงนี้ อันนี้จะเป็น4เซนติเมตร อันนี้จะเป็น132องศา แล้วก็ลาก ส่วนตรงเชื่อมระหว่าง T กับ Y ลากด้าน TY ไปครับ นี่ครับนี่ครับ ไอ้ที่ตรงครับ เมื่อกี้กระดาษเลื่อนนิดนึง ถ้าวาดอะไรเบี้ยวๆก็ ยางลบมีก็ใช้ยางลบซะนะครับนี้ วาดพลาดอะไรก็ลบๆไปบ้าง ไม่เป็นไร เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวมาดูข้อถัดไปนะครับข้อที่4ข้อที่4นะครับแป๊บนึง ดูโจทย์ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีมุมยอดขนาด 68 องศา และเขาบอกว่าความยาวด้านประกอบมุมยอด รวมกันได้ 9 เซนติเมตร นั่นหมายความว่า ตอนนี้ จากข้อ 4 นะครับ แป๊บหนึ่ง ด้านประกอบมุมยอดยาว เท่าไหร่ครับ เราบอกว่า สักครู่ครับ เราบอกไปว่า ด้านประกอบมุมยอด ยาว 4.5 เซนติเมตรครับ มาจาก 9 หารด้วย 2 นะครับ เดี๋ยวคือ9ส่วน2นั่นเอง หรือมาจากเศษ9ส่วน2นั่นเอง ไปลองคำนวณดู ของกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวชื่อค่อยตั้ง วาดให้เสร็จก่อน ถือคติวาดให้เสร็จก่อนชื่อค่อยตั้ง 4.5 เซนติเมตรนะครับ ตั้งไว้ 4.5 ตรงนี้ อันนี้ วัดไป 68 องศานะครับ เท่านี้ แล้วก็ลากเส้นไป 4.5 เซนติเมตรนะครับ มาอยู่ตรงจุดนี้ อันนี้ 4.5 เซนติเมตร อันนี้ก็ 4.5 เซนติเมตร ชัวร์เนาะ เอา มันจะมีเคลื่อนบ้างนิดหน่อย แต่ตอนทำจริงก็พยายามให้มือนิ่งกว่านี้นะ โอเค ตั้งชื่อเอาเป็น ABC แล้วกัน สิ่งคิดมาก โอเคครับ ข้อ 5 อันนี้ค่อนข้างจะอิสระอยู่นะ เขาบอกว่า ยังไงก็ได้ ขอแค่ เงื่อนไขว่า รูปสามเหลี่ยม ที่มีมุมยอดนะครับเป็นมุมป้าน รูปสามเหลี่ยมมีมุมยอดเป็นมุมป้านนะครับและ ด้านประกอบมุมยอดด้านหนึ่งยาวเป็น2เท่าของอีกด้านหนึ่ง แล้วให้ตั้งชื่อรูปสามเหลี่ยมในที่นี้ขอแค่ตรงเงื่อนไขยังไงก็ได้ทั้งนั้น แล้วแต่เราครับ อยากวาดยาวเท่าไหร่แล้วแต่เราเลย แต่ขอแค่ตรงเงื่อนไขพอ ที่5นะครับ ดู ในที่นี้ผม ขอกำหนดให้ด้านหนึ่งยาวเป็น3เซนติเมตรแล้วกัน ผมขอกำหนดอย่างนี้แล้วกัน เป็นอย่างนี้3เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น6เซนติเมตร มุมป้านในที่นี้ ขอแค่เกิน90 องศาก็ถือเป็นอันใช้ได้นะครับ แต่ในที่นี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วผม ให้เป็น120 องศาแล้วกัน เลขมันสวยดี หรือเปล่าไม่รู้ แต่เอาเป็นว่า พอเราได้แบบนี้แล้ว เราลากเส้นขึ้นไป ถ้าเรากำหนดอันนี้กำหนดเองนะ แต่ละคนอาจจะกำหนดได้ไม่เหมือนกันแต่นี่คือผมเลือกตัวอย่างให้อย่างหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้ โอเคผมลาก3เซนติเมตรมาก่อน จากนั้นมาสร้างมุมกันครับ มุม120 องศาแบบนี้ ยาวเท่าไหร่ครับ6แล้วเราก็ลากยาวเท่าไหร่ครับ6เซนติเมตรนะครับ แต่เป็นมุมป้านเอาเท่าไหร่ก็ได้เอาจริงๆอันนี้3เซนติเมตร อันนี้6เซนติเมตร มุมนี้120 องศา อยากจะทำแค่100 องศาก็ได้ เอา เอาเป็น 91 องศายังได้เลย แต่อันนั้นโอกาสพลาดสูง แนะนำว่า เอาให้เลขมันลงตัวดูง่ายดีกว่า หรือบางคนแบบ อยากเอาสุดๆไปเลย 179 องศาก็ได้เหมือนกันไม่มีใครห้ามอันนี้ เอาเป็นว่าให้มุมยอดเป็นมุมป้านก็พอด้านประกอบมุมยอดด้านหนึ่ง จะมีด้านหนึ่งยาวเป็น2เท่าของอีกด้าน ก็กำหนดความยาวเอาเองเลยครับตามสะดวกเลย อันนี้ผมกำหนดเป็น3กับ6เนาะ นี่ก็ได้สร้างรูปสามเหลี่ยมมาละ แล้วก็ตั้งชื่อให้รูปสามเหลี่ยมนี้เอาเป็น DEF ไปแล้วกัน ขี้เกียจคิด ข้อ 6 นี้ก็ อิสระอีกแล้วครับ แต่มันจะฟิกอย่างเดียว เขาบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉาก ที่มีความยาวต่างกัน 1.5 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมฉากยาวต่างกัน 1.5 เซนติเมตรนะครับ อันนี้อิสระครับ อิสระเลย เพราะว่า <coughs> เราสร้างได้ตามใจชอบเลย ในที่นี้ผม ขอเป็น 4.5 เซนติเมตร กับ 6 เซนติเมตรแล้วกันครับ แล้วก็มุมด้าน และพวกนี้เป็นด้านประกอบมุมฉาก อันนี้ด้านประกอบมุมฉากนะครับ แล้วก็ แน่นอนว่ามุมมันก็เป็น 90 องศาแน่นอนอยู่แล้ว ผมวาดก่อนเลย 4.5 ก่อน แล้วก็ ให้วัดมุมเพื่อความชัวร์ก็ได้แบบนี้ 90 องศา อันนี้ 4.5 เซนติเมตรนะ เราก็ลากมาอีก 6 เซนติเมตร นี่ครับ 6 เซนติเมตร อันนี้เป็นมุมฉากนะครับ แล้วเราก็ลากเชื่อมไปเลยครับ ให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้ พร้อมกำหนดชื่อ อันนี้อยากตั้งชื่ออะไรก็ตามสะดวก ขอตั้งชื่อเป็น KMN แล้วกัน โอเค เอาเป็นว่าสำหรับแบบฝึกหัดที่ สำหรับแบบฝึกหัดที่ 6.8 นะครับ มันจะมี 2 ข้อที่เป็น อิสระตามความชอบเราเลย ตามใจเราได้เลย ในที่นี้ก็คือ ไม่จำเป็นต้องตามผมนะ ไปทำเอาเองเลย ไปกำหนดเอาเอง แต่ขอให้ตรงเงื่อนไขก็พอ คือข้อ 5 กับข้อ 6 เอาเป็นว่าไปลองฝึกกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ